สวัสดีครับพี่เป็นหัวหน้าด่านใช่ไหมครับ สอบถามนิดนึงพี่เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมมา
อ๋อผมไม่รับผมไม่ทราบมันคนละชุดกัน
ฮะ
คนละชุดกันผม
ก็นั่นแหละทีนี้คนละชุดกันผมเข้าใจอันนี้เราตรวจฉี่ ใช่ไหมพี่
ก็เมาขับครับหาเมาว่ายอดคดีเมาผมยังไม่ครบ
ทีนี้ไอ้ที่ตรวจทั้งหมดนี่ลงบันทึก ในเอกสารที่ก่อนตรวจมีไหมพี่
ก็ต้องไปถามเจ้าหน้าที่เขาผม
ไม่ใช่ก็ใน เมื่อว่าพี่เป็นหัวหน้าด่านอ่ะใช่ไหมเป็นหัวหน้าด่าน
มีที่มีไม่มีใครจะทำได้ไงล่ะ
ก็ใช่ไงแล้วทีนี้เมื่อคืนนี้ได้กี่รายครับเมื่อคืนนี้
ไม่ทราบครับผมไม่ได้ตรวจ
อ๋อเพิ่งมาเริ่มตอนเช้านี่เหรอ
ใช่ฮะใช่ใช่ผมจะทำงาน
ใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆอย่า
ผมจะทำงานผมยังไม่ได้ผมไม่ได้เมาขับเลยใจเย็นๆอยู่แล้ว
ไม่ใช่ใจเย็นๆ ก็ไม่ใช่ตะคอกแบบเสียงดัง
ผมยังไม่ได้เมาขับเลย อ้าวผมยังไม่ได้เมาขับเลย
อะไรนะ
เมาขับคดีชุดผมยังจับไม่ครบเลยผมต้องหาเมาขับพี่ก็ทำหน้าที่พี่ไปผมจะทำหน้าที่ผม
ก็ถูกไง แต่ถามไม่ใช่ตะโกนแล้ว
อย่าไม่มีใครตะโกนหรอก
ไม่ยานะครับไม่ยา
เรามาดูงานดูเมาหน่อยดูเมา
ถามมันต้อง ถามมันต้องเต็มใจตอบครับเจ้าหน้าที่ต้องเต็มใจตอบครับ แต่บ้านถามมัน เขาหาเมาขับแต่จริงๆตรงนี้เป็นจุดบริการพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลนะครับ